ชีวิตพลิกอดีตดาราจากเคยโด่งดัง สู่จุดตกต่ำหลังท้องก่อนแต่งสุดท้ายลงเอยในซ่องซ้ำต้องเก็บขวดขายหาเลี้ยงชีพข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ ET Today ค่ะ ซึ่งเผยเรื่องราวชีวิตที่ไม่แน่นอน ของอดีตดาราหญิงรายหนึ่งที่เคยมีชื่อเสียงในวงการบันเทิง แต่ต่อมาชีวิตกลับพลิกลงสู่จุดต่ำสุด เหตุท้องก่อนแต่ง ซึ่งนำมาสู่ชะตากรรมอันเลวร้าย ต้องขายเรือนร่างและเก็บขยะหาเลี้ยงชีพทำให้เพื่อนเก่าอดเห็นใจไม่ได้ เรื่องราวดังกล่าวได้รับการเปิดเผยในรายการ Super Lucky ของไต้หวัน โดยหลี่เหวินหวาน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมรายการต่างจากปกติที่เธอมักแชร์ประสบการณ์ของตนเอง ในครั้งนี้เธอได้ออกมาเผยชะตากรรมอันเลวร้ายของเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นถึงนักแสดงสาวที่มีชื่อเสียง ได้รับความนิยมอย่างมากหลี่เหวินหวานเล่าว่าเพื่อนคนนี้เป็นนักแสดงที่สวยมากๆ หลังจากบังเอิญได้โอกาสเข้าวงการบันเทิง เธอก็ได้รับความนิยมอย่างสุดๆ ตอนแรกเธอหาเงินได้เยอะมากจริงๆ อย่างไรก็ตามต่อมาเพื่อนคนนี้กลับมีลูกโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน ขณะที่พ่อเด็กก็ไม่รับผิดชอบอะไร ทำให้ชีวิตของเธอลำบากมาก อาชีพในวงการมาถึงจุดตกต่ำสุดท้ายเมื่อไร้ทางเลือก ก็ต้องกลับไปทำอาชีพเดิมในสถานบันเทิง นั่งกินและดื่มเป็นเพื่อนแขกจนกระทั่งตับพัง เดิมเพื่อนคนนี้ยังทำงานตามโรงแรมได้เพราะยังสาวและสวย แต่เมื่ออายุเยอะขึ้นความสวยโรยราท้ายที่สุดก็จำเป็นต้องขายเรือนร่างในซ่อง เพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวลีเหวินหวานเผยว่าตอนที่เธอติดต่อกับเพื่อนคนนี้ครั้งล่าสุด ทราบว่าลูกชายของเพื่อนโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่กลับไม่ไปช่วยแม่หาเงิน ดูแลแม่ไม่ได้ทำให้ต่อมาเพื่อนคนนี้ ต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บขวดพลาสติกกับขยะรีไซเคิลขาย ชะตากรรมอันเลวร้ายยามแก่ตัวของเพื่อนทำให้หลี่เหวินหวานรู้สึกแย่อย่างมาก อย่างไรก็ตามหลี่เหวินหวานไม่ได้เปิดเผยชื่อหรือรายละเอียดอื่นๆของเพื่อนคนนี้ แต่เรื่องราวดังกล่าวก็สร้างความสะเทือนใจ และได้รับความสนใจอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ